เรามาที่ทางฝั่งเกาหลีกันต่อนะฮะสำหรับ ทู พี เอ็ม นี่การ comeback ของหนุ่มๆ ทู พี เอ็ม ครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จไม่น้อย มาดูสถิติที่เขาสร้างขึ้นใหม่ให้กับวงตัวเองกันหน่อยครับ แสดงความยินดีกับ หก หนุ่ม ทู พี เอ็ม บอยแบนด์หล่อล่ำมากความสามารถจากเกาหลีใต้ครับ ซึ่งก็แน่นอนหนึ่งในสมาชิกก็คือนิชคุณ ล่าสุดนะครับหนุ่มๆก็ได้รับข่าวดีเรื่องที่สามารถทุบสถิติยอดขายอัลบั้มของตัวเองในสัปดาห์แรกได้สูงที่สุดนะจากผลงานอัลบั้ม MUST ซึ่งเป็นงานเพลงชุดล่าสุดจาก ทู พี เอ็ม ครับ และถือเป็นการ comeback กับงานเพลงแบบครบวงในรอบเกือบ ห้า ปีของพวกเขา ตามข่าวนะครับบอกว่าอัลบั้ม MUST ซึ่งเป็นผลงานเพลงชุดที่ เจ็ด ของ ทู พี เอ็ม โดยปล่อยถัดจากอัลบั้ม Gentleman's Game เมื่อปี สองพันสิบหก เนี่ยขายไปแล้วเกือบ แปดหมื่น ก๊อปปี้ครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือเป็นการทุบสถิติยอดขายสูงสุดในวีคแรกตลอดกาลของตัวเอง ซึ่งเดิมนะครับแชมป์เป็นของอัลบั้ม Go Crazy จากปี สองพันสิบสี่ ได้เกือบเท่าตัวกันเลยครับ
นอกจากนี้ครับอัลบั้ม MUST ครับยังขาดอีกนิดหน่อยก็จะทุบสถิติอัลบั้มที่ทำยอดขายดีที่สุดตลอดกาลอีกด้วย นอกจากนี้ MUST ยังเป็นอัลบั้มจากค่าย JYP Entertainment ที่ทำยอดขายสัปดาห์แรกสูงสุดในปีนี้เป็นลำดับที่ สาม รวมทั้งยังไปติดชาร์ต iTunes นะครับในหลายสิบประเทศทั่วโลกเลยครับ
ยังไว้ลายกันอยู่นะเออ
อืม ไม่ว่าจะอยู่มันนานขนาดไหนนะ
เออครับผม
ยังหล่อล่ำเหมือนเดิมนะครับ